คุณอะไรเอ่ยคุณกองมาค่ะสวัสดีค่ะ
คุณกองมาครับ
ฮัลโหล
คุณกองมาจากกรุงเทพมหานครมีปัญหากับเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
นี่ค่ะบ้านเรื่องบ้านค่ะ
อ่ะเป็นเป็นยังไงคะ
ฉันอยากถามคุณถนอมว่า มีตึก พาณิชย์ตรงนี้มีถึงยี่สิบห้าห้อง แล้วเขาหันหน้าเขาสร้างหันหน้าใส่ถนนใหญ่สี่ห้องแล้วเขาหลังบ้านมาชนกับกับอาคารชั้นห้องแรกแถวแรก ที่ยาวไปตามซอยแล้วทีนี้เขามาก่อกำแพงเขาเว้นไว้สามเมตรแล้วเขาสร้างก็ถูกต้องแล้วแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้เขาพศห้าสองเขามาก่อกำแพงติดกับผนังบ้านอาคารฉัน
ค่ะ
แล้วน้ำมันก็ซึมเข้าบ้านฉันมาสิบเอ็ดปีแล้ว ฉันก็เลยไปฟ้องศาลแพ่ง
อืม
ไปฟ้องศาลแพ่งศาลแพ่งเขาบอกว่ามาเขากันเขตแนวแนวที่ของเขาจริงๆมันทำไม่ได้
อืม
ศาลแพ่งก็เลยยกฟ้อง พอเขายกฟ้องเสร็จ เขาก็มาก่อสร้างกำแพงต่อออกไปด้านหน้าถึงเสาไฟเลย แล้วก็ติดบ้านฉันอีกไปถึง ไปถึงทางเดินเท้าออกสู่ถนนใหญ่ แล้วหลังหลังบ้านเขาก็สร้างปิด
อืม
หน้าบ้านก็ปิดฉันเข้าไปซ่อมบ้านไม่ได้สิบเอ็ดปี น้ำซึมเข้าบ้านแล้วเข้าต้นเสาบ้านฉันเนี่ยนะ
อืม
จนจนมันมันมันไหลออกมาฉันเวลาฝนตกฉันต้องมานั่งตักน้ำออกจากบ้านมาถึงสิบเอ็ดปีแล้ว
คุณคุณป้าคุณป้าคุณอ่าคุณป้าครับคุณป้าเข้าคำถามเลยครับจะถามว่าอย่างไรครับ
จะถามว่าฉันเคยไปฟ้อง ไปฟ้องศาลปกครอง ศาลชั้นต้นน่ะเขาก็สั่งให้รื้อศาลอุทธรณ์เขาก็สั่งให้รื้อ
อืม อืม
แต่ว่าศาลสูงทำไมมาพลิกคดีว่ายกฟ้องฉันอยากถาม คุณถนอมว่าฉันจะทำยังไง ฉันนอนร้องไห้ทุกวัน
อืม
ฉันไม่มีทางเข้าไปซ่อมบ้านได้เลยไปทาสีบ้านได้เลย
ป้าต้อง ไม่มีทางเข้ายังไงล่ะครับ
มัน
เขาปิด
ไม่
ปิดกันยังไง
ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเขาปิดหมดเลย
นึกภาพไม่ออกเลย
แล้วป้าจะเออนึกป้าป้าบ้านป้าจะแล้วป้าทุกวันนี้เข้าบ้านยังไงอ่ะ
อาจจะป้าจะต้องถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย
ไม่ใช่เขาปิดปิดปิดช่องที่เขาเขาเว้นไว้ไงที่ว่าตึกมาชนกับตึกฉันด้านข้างๆอ่ะ ตึกฉันมันหัน
อ๋อป้าไม่สามารถ
อ๋อ
หน้าใส่ซอย
เข้าไป ด้านข้างบ้านตัวเองได้เลยเพื่อที่จะไปทาสีให้มันแบบไม่มีน้ำซึมเข้าไปใช่ไหม
อืม อืม
มันติดกำแพงบ้านเราเลย
มันเขาเข้ามาเขา เขาติดติดอาคารฉันเลยติดผนังบ้านฉันเลย
เคยได้ร้อง ป้าอยู่เขตไหนเนี่ย
อืม
อยู่เขตหนองแขม
เคยได้ติดต่อเขตหนองแขมไหม
โอ้ยเขาก็พวกเดียวกัน
อืม
<chuckles>
ตอนฉันไปฟ้องศาลแพ่งเขายังไปเป็นพยานให้เลย
อืมก็แสดงว่า
ฉัน
อืม
ติดต่อแล้วแล้วก็ขึ้นสู่ศาลแล้วเนาะเรื่อง
ต่อสู้มาสิบ เออฉันสู้มาสิบเอ็ดปีฉันก็รอว่าเออศาล
คือป้าก็ใช้ป้าใช้สิทธิ์ทั้งสองศาลแล้วก็ป้าก็แพ้ทั้งสองศาลนะนะแสดงว่า
ทั้งหมด มาฎีกาแล้ว
แสดงว่าเขาก็ทำถูกต้องอ่ะพูดง่ายๆถ้าถ้าถ้าศาลตัดสินแล้วเนี่ยก็สรุปจบที่ศาลนะทีนี้ป้าจะถามว่าจะทำยังไงต่อ
จะทำยังไงฉันต้องไปร้องที่ไหน
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
แล้วบ้านฉันเสียหายเละเทะแล้ว
นึกไม่ออกเลยป้า อืมอืมอืม
ฉันกลัวบ้านฉันถล่มลงมาเพราะน้ำมันขังถึงเสาต้นเสาปูนเนี่ยปูนหลุดออกมาทุกปี
ผมว่ามันผมว่ามันต้องต้องมีคนช่วยไกล่เกลี่ยนะน่าจะไกล่เกลี่ยกันดีกว่ามั้งผมว่านะ ใช้วิธีการไม่
จะจะจะไปร้องที่ไหน
ไม่เอาข้อกฎหมายแต่ใช้วิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันเกิดขึ้นว่ามันมีช่องทางไหนที่จะทำให้มัน อยู่กันได้ทั้งสองฝ่ายนะนั่นแหละน่าจะอยู่ตรงนั้นมากกว่า
เขาอยู่สบายคุณถนอมเขานั่งขาไฟห้างอยู่สบายแต่เรานั่งร้องไห้เวลาฝนตก
อืม
อืมหืมเห็นภาพเลยอ่ะ
อืม
จะเข้าไปซ่อมแซมก็ไม่มีทางเข้าเขาปิดหมดแล้วทีนี้กฎหมายเขาเขียนไว้คุ้มครองทำไมล่ะว่าเว้นทางเดินร่วมกันนะเขาเขียนไว้อะ
อืมเอาเถอะมันได้พิสูจน์ด้วยคำพิพากษาของสองศาลแล้วนะป้าจะทำยังไงดีอ่ะ
ก็นี่แหละทำไมเขาพลิกคดีอ่ะศาลชั้นต้นเขาก็สั่งให้รื้อชั้นอุทธรณ์เขาก็สั่งให้รื้อ
ไม่ไม่อันนั้นเรา เราไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับป้าครับ มันอยู่ที่ศาลสูงสุดอ่ะ เดี๋ยวขอรับเรื่องไว้ก่อนนะป้านะว่าจะ เดี๋ยวนะป้าป้าลองนี้อีกทีนะป้า
อะไรนะ
ป้าโทรไปที่นี่อีกทีหนึ่ง
ร้องร้องที่ไหนอ่ะ
นะ เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ป้าป้าจดเบอร์ครับ
คนป้ากองมา
จ้า
เบอร์หนึ่งหกเจ็ดหกครับ
หนึ่งหกเจ็ดหก
อืมหนึ่ง
หนึ่งหกเจ็ดหกฉันก็จดไว้แล้ว ฉันฟังคุณถนอมมาตั้ง
อ่า
จะสามปีแล้ว
ป้าเคยโทรไปไหม
ฉันจดไว้ทุกเรื่อง
ป้าเคยโทรไปไหม
ฉันโทรสี่ตัวนี่เขากดยังไงฉันโทรไปยังไงมันก็ไม่ติดอ่ะ
มาป้าป้ากดไปได้หนึ่งหกเจ็ดหกก็กดกดตามโทรตามนี้ได้เลยป้าครับ
เบอร์ผู้ตรวจการแผ่นดินนะ
อ่าผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งก็ได้
ถ้าพูดถึงเราอยากไปที่นั่นจะไปที่ไหน เขาอยู่ที่ไหนผู้จะ
นี่แหละป้าโทร อยู่กรุงผมไม่ทราบว่าสำนักงานอยู่ตรงไหนนะแต่ป้าโทรไปตามนี้ก่อนเลยหนึ่งหกเจ็ดหกครับให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ไม่มีทางอื่น
ไม่มีไม่มีตอนนี้มันหมดทางแล้วไงเพราะป้าตัดสินแล้วศาลตัดสินแล้วผมก็หมดทางเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าป้ายังคิดว่าจะต้องพอจะมีทางก็คือว่าตอนนี้อย่าไปคิดถึงการฟ้องนะคิดถึงว่าจะทำยังไงให้อยู่ร่วมกันได้เอากลับมาที่ตรงนี้ใหม่เพราะถ้าคิด
แต่ อืม เขารวยคุณถนอมเขารวย
ถ้าพิสูจน์ถูกผิดกันเนี่ยมันตัดสินแล้วนะครับผมคุยกับป้าตามนี้ก่อนนะคุณป้าครับสวัสดีครับ
ฉันสู้กับคนรวย อืมฉัน